แสงแก้วหรือน้องปี๊ดครับ ค่ายนางงามแบรนด์ผีสิงส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลข5ค่ะ นางสาววันวิสาโสดาคำแสนนะคะ หรือน้องไนท์ค่ะ ค่ายนางงามแบรนด์ผีสิงส่งเข้าประกวดค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข6ครับนางสาวจารุวรรณสุวรรณบุตรหรือน้องเค้กครับ โรงเรียนทุ่งฝนพัฒนศึกษาส่งเข้าประกวดครับ
และสุดท้ายนะคะ หมายเลข7ค่ะ นางสาวสลินทิพย์ไผ่ล้อมทำเล หรือน้องไอซ์นะคะ เทศบาลตำบลทุ่งฝนส่งเข้าประกวดค่ะ
โอเคสาวงามทั้ง7ท่านนะครับอยู่บนเวทีต่อหน้าท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นิดนึงนะครับผู้เข้าประกวดผมขออนุญาตให้น้องถอยหลังอีก1ก้าวครับเพื่อ ให้มีพื้นที่กับท่านที่จะขึ้นมอบรางวัลนะครับ ขอทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับสมมุติประกาศแล้วหมายเลขใดผู้เข้าประกวดท่านใดได้รับรางวัลตำแหน่งไหน ให้ก้าวออกมาข้างหน้า1ก้าวนะครับเพื่อความสะดวกในการมอบรางวัลนะครับ พร้อมหรือยังครับท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะได้รับ
จะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนทุ่งฝนนะคะ ซึ่งได้มาจากการมอบดอกไม้ให้กำลังใจนั่นเองค่ะ
สุดยอดเลยครับ โอ้โหผมละตื่นเต้นกลัวประกาศผิด พร้อมนะครับเจ้าหน้าที่เราพร้อมนะครับ ผู้เข้าประกวด ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนชาวทุ่งฝนประจำปี 2566 ในงานนมัสการหลวงพ่อทองคำอำเภอทุ่งฝน ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข อะไรนะครับ หมายเลข7ครับหมายเลข7ครับ
นางสาวสลินทิพย์นะคะไผ่ล้อมทำเลหรือน้องไอซ์ค่ะ เทศบาลตำบลทุ่งฝนส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับสมศักดิ์ศรีครับ ผู้มอบรางวัล
นะคะพร้อมสายสะพายค่ะ
โอ้โหสุดยอดขอแสดงความยินดีด้วยครับผู้เข้าประกวดหมายเลข7และหน่วยงานที่ส่งเข้าประกวดนะครับทราบว่าท่านทุ่มเต็มที่รางวัล 4,000 ท่านทุ่มไป 6,000 ครับคุ้มค่าจริงๆชื่นชมครับชื่นชม
ขอเชิญนะคะท่าน
เชิญทางนี้เลยครับ
พันตำรวจโทกันตพลพึ่งสังนะคะ
ครับ ครับ
รองผู้กำกับการนะคะสถานีตำรวจภูธรทุ่งฝนมอบรางวัลเลยค่ะ
สายสะพาย สายสะพายก่อนครับ ของสายสะพายก่อนครับเจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยนะครับ โอเคครับสวยงามนะครับสมราคาครับขวัญใจมหาชนชาวทุ่งฝนของเรา ครับ โอ้โห ก็ผู้มอบด้วยขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทกันตพลพึ่งสังรองผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรทุ่งฝนเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเป็น รางวัลอะไรครับครูฝนครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะหรือว่าที่3นั่นเองค่ะ
ของธิดากาสรหาบคอนตะกร้านุ่งผ้าทุ่งฝนประจำปี 2566 ครับ ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข
วรรณบุตรหรือน้องเค้กค่ะโรงเรียนทุ่งฝนพัฒนาศึกษาร่วมกับแมนดีไซน์ส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โหนะครับวันนี้ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาทุ่งฝนพัฒมานั่งเชียร์จนวินาทีสุดท้ายครับท่านผอ.ประเวศลือชาคุณให้กำลังใจนะครับในการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสนองปานเชียงบงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งฝนครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข6นางสาวจารุวรรณสุวรรณบุตรหรือน้องเค้กครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเค้กด้วยนะคะปานเชียงวงนะคะได้มอบรางวัลให้กับสาวงามหมายเลข6ของเราเลยค่ะ
เค้กครับ สายสะพายถ้วยรางวัล แล้วก็เงินรางวัลนะครับ ครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งฝนครับท่านสนองปานเชียงบงเป็นอย่างสูงครับผม ลำดับต่อไปเป็นรางวัล
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะหรือว่าที่2นั่นเองค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1การประกวดธิดากาสรหาบคอนตะกร้านุ่งผ้าทุ่งฝนประจำปี 2566 ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3
นางสาวสิริกรรวดทรงค่ะ หรือน้องหยกค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทมส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห สวยงามสมราคาครับ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านเจษฎาบดีบายศรีครับ ท่านปลัดอาวุโสอำเภอทุ่งฝนของเราได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ครับ
สำหรับรางวัลที่น้องหยกจะได้รับในวันนี้นะคะ คือเงินรางวัลมูลค่า 8,000 บาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนั่นเองค่ะ
ครับขอกราบพระคุณท่านเจษฎาบดีบายศรีครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอทุ่งฝนของเราที่ให้เกียรติกับผู้เข้าประกวดรางวัลชนะเลิศประจำปี 2566 ตำแหน่งธิดากาสรหาบคอนตะกร้านุ่งผ้าทุ่งฝน ของตำแหน่ง 1 ปีเต็ม ได้แก่ หมายเลขไหนครับ
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขไหนครับ หมายเลข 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 1ครับผมหมายเลข 1 ครับ
นางสาวสุภานันท์จันดาดานค่ะ หรือน้องเดียนะคะ บ้านนางงามไทยพวนส่งเข้าประกวดค่ะ
ยอดขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดและกองเชียร์โอ้โหสุดยอดรางวัลสำคัญแบบนี้ท่านประธานแน่นอนครับกราบเรียนเชิญท่านกำธรพิเชษฐพงศ์นายอำเภอทุ่งฝนของเราได้ให้เกียรติมอบรางวัล ผู้เข้าประกวดธิดากาสรหาบคอนตะกร้านุ่งผ้าทุ่งฝนประจำปี 2566 ขอกราบเรียนเชิญครับผม โอ้โหนะครับ สมราคานะครับ ครับหลังจากมอบรางวัลเสร็จ แล้วเรียนเชิญคณะ เชิญเลยครับท่านประธานบอกว่าให้เกียรติคุณสุภาพสตรีนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลสุดยอดเลยครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เสียสละเพื่อความสุขของประชาชนชาวอำเภอทุ่งฝนขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับท่านครับ สุดยอดครับท่านครับใช่ครับผมใช่ครับ
และกรรมการในการตัดสินในวันนี้นะคะ ท่านก็ได้อยู่ในบนเวทีกับพวกเราด้วยนะคะ ก็คือท่านสุคนเหลืองอิงคสุขค่ะ พัฒนาการอำเภอทุ่งฝนค่ะ ท่านพรณภานะคะวรรณพรามรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทุ่งฝนค่ะ ท่านสิริพันธ์โลมินค่ะ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี และว่าที่ร้อยตรีหญิงสิรินทาเทพขามครูโรงเรียนทุ่งฝนพัฒนาศึกษานั่นเองค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ทั้ง 4 ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ได้รับตำแหน่งนะครับส่วน ผู้เข้าประกวดที่ไม่ได้รับตำแหน่งไม่ใช่ท่านไม่สวยไม่มีความสามารถเพียงแต่ตำแหน่งมีจำกัด ดังนั้นเราขอมอบเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆของพวกเราปีหน้าเจอกันใหม่นะลูกให้กำลังใจครับผม ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านรองผู้กำกับครับบนเวทีถ่ายรูปกับสาวงามเราเชิญครับท่านผอ.ประเวศขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลทุ่งฝนท่านสนองปานเชียงดงนายกเทศมนตรีร่วมถ่ายรูปกับสาวงามของเราท่านผอ.ประเวศครับ
สำหรับงานประจำปีของพวกเราชาวอำเภอทุ่งฝน งานนมัสการหลวงพ่อทองคำอำเภอทุ่งฝนนะครับ ซึ่งนะครับปีนี้นะครับเราจัดกิจกรรมแบบเน้นๆนะครับในเรื่องของประเพณีวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับอาจจะไม่มีภาคบันเทิงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่านะครับ เราอยากจะให้นะครับผู้คนได้รู้นะครับรากเหง้าของพวกเราก่อนนะครับด้วยการจัดสร้าง บ้านเฮือนเก่าชาวทุ่งฝนขึ้นมาแล้วก็จะพัฒนานะครับไปสู่นะครับการ เสริมการ นะครับ จัดสร้างตลาดสร้างสุขนะครับทุกช่วงวัยให้ ชุมชนได้มีรายได้นะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นไป ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับพี่น้องของชาวอำเภอทุ่งฝนครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่า จะมีการคัดเลือกนะครับ นักเตะนะครับ นักกีฬานะครับเข้าสู่สโมสรเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเร็วๆนี้นะครับได้รับการติดต่อมาจากสโมสรท่าข้ามวิทยา ซึ่งเป็นเครือข่ายของชลบุรี FC และก็ สโมสรการท่าเรือนะครับแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับว่าต้องการคัดเฟ้นเด็กอายุนะครับ 15 ถึง 17 ปี เพื่อที่จะเข้าสู่สโมสร ก็ประสานงานมาที่ทางอำเภอทุ่งฝนของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าการเล่นกีฬาทุกวันนี้นะครับอย่างนักฟุตบอลนี้นะครับค่าตัวนะครับ เป็นเศรษฐีได้สบายๆนะครับอย่างนักฟุตบอลไทยตอนนี้ก็ค่าตัวทะลุขึ้นไปนะครับ 30-40 ล้านนะครับแล้วก็100 ล้านก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเด็กเยาวชนคนทุ่งฝนของเราสนใจนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเร็วๆนี้จะมีการมาคัดตัวนะครับของสโมสร ท่าข้ามวิทยานะครับ โดย ท่านอาจารย์วลินทร์สวัสดีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนระดับ A License นะครับผู้ตัดสินฟีฟ่านะครับ แล้วก็เป็นแมวมองของชลบุรี FC พบกันที่นี่นะครับ ทุ่งฝนให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับ แล้วก็มีรายได้นะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายก็ขอกราบขอบคุณทุกความร่วมมือที่มีมา เราจะร่วมกันพัฒนาสร้างให้ทุ่งฝนนะเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดทุ่งฝนแห่งนี้ไม่แพ้ใครขอได้รับความขอบคุณณโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอทุ่งฝนค่ะ ท่านกำธรวิเชษฐพงศ์เป็นอย่างสูงค่ะ
แล้วพวกเราสองคนก็ขออนุญาตยุติการทำหน้าที่ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดล่วงเกินท่านหรือขาดตกบกพร่องเราสองคน